มาแล้ว กับผลงานปลาอะไรครับ
แต้มแรกครับ
โอ้
เหยื่อเขียดครับ
เหยื่อเขียด
แต้มแรก ดุกรัสเซียดุกรัสเซีย
ลูกเสียครับ
โลได้อยู่ครับ โลหนึ่งได้อยู่เบิ่งสั่ง
ตกลงเขาใส่ปลาอย่างนี้
เจ็บคอ
ใส่ปลาคอ นั่นละ
ครับสั่งคือแข็งเถอะอีพอ
นี่ละสั่งได้
เรือมันหลุดดิ
เจอ 27 โล
คันไปโดนก็นั่นนี่หลุดนี่มันเขาไปของเขาไปเกี่ยวแล้ว มันก็บ่ขึ้นเพื่อน
นี่ปล่อยไปละเพื่อน <laughs> บ่ขึ้นเลย
บ่ตีงเลยวะ เราตากฝนเลย
แต่ว่ามันกระด้างกระเดื่องได้เพื่อนนี่กลัว
อยู่เครื่องโลเด้อ
เครื่องโล
โอ้หนักเลยดิ
ยังบ่เครื่องดอกเห็นว่า ประมาณโล
โลหนึ่งโลหนึ่ง
โลหนึ่งโลหนึ่งครับ
ไม่หมดเครื่องพอดี แม่นดี
โลหนึ่ง
โลขีดหนึ่ง
ออกไปเออ
มา เดี๋ยวมันหลุด เม็ดหมูลงไปมันไปเกาะเกาะหยา
สวัสดีมัน
แล้วนี่มันเข้า จ้าคือเขาแหละ